คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันใดๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้แอดมินมีหวยแม่นๆ 3 ตัวตรงจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าปู่จุมคำย่าจำปาทอง อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลข 3 ตัวตรงเน้นๆนะคะ ขออนุญาตเล่าประวัติของศาลเจ้าปู่จูมคำ ศาลเจ้าปู่จุมคำย่าจำปาทอง ตั้งอยู่ริมโนนหนองบ่ออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม เป็นที่เคารพของคนในอำเภอบรบือและอำเภอใกล้เคียงนะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าปู่จุมคำ ความศักดิ์สิทธิ์นี้ผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาเพื่อมาขอในเรื่องของการงานการเงิน โชคลาภสุขภาพ ต่างก็สมปรารถนาทุกราย แล้วกลับมาขอพรหลายต่อหลายครั้ง บางคนสมความปรารถนาแล้วก็จะนำช้าง ม้าหรือม้าลาย มาถวายเจ้าปู่จุมคำและย่าจำปาทอง ณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ยังมีศาลพลโทเกียรติศักดิ์ที่เลื่องลือในเรื่องของการไม่ติดการเกณฑ์ทหารของชายหนุ่มละแวกแถวนี้และอำเภอใกล้เคียง ใครๆที่มาขอก็สำเร็จทุกราย ส่วนใหญ่คนที่สำเร็จก็จะนำรูปปั้นทหารเกณฑ์มาถวายต่อท่านนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดก็จะมีปู่จ๋าย่าจ๋าองค์พญานาคให้เราขอพร ทั้งนี้แอดมินได้รวบรวมคาถาขอพรของปู่จ๋าย่าจ๋าองค์พญานาคสีทอง มาให้กับทุกๆคนได้ขอพรแล้วนะคะ ส่วนใหญ่คนที่ขอพรก็จะขอในเรื่องของโชคลาภ ขอทรัพย์สมบัติจากท่านลองดูนะคะนอกจากนี้ก็จะมีศาลจีนชื่อศาลเจ้าปึ้งเถ่ากงม่า ไว้สำหรับคนจีนแถวนี้เพื่อมาขอพรเช่นเดียวกันนะคะ หรือมากราบไหว้ในเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ของคนจีนละแวกแถวนี้ศาลนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันกับศาลเจ้าปู่จุมคำย่าจำปาทองเหมือนกันนะคะ พื้นที่ก็จะติดกันเลยนะคะ มาค่ะ เข้าเรื่องหวย 3 ตัวตรงแม่นๆเลยนะคะ วันนี้แอดมินมีโอกาสได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสุตัง แล้วอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้าปู่จุมคำย่าจำปาทอง แล้วขออนุญาตท่านจุดธูป3ตัวตรงงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 แอดมินตั้งจิตอธิษฐานในการขอเลขได้ตัวนี้เลยค่ะ 1 2 9 ทุกๆคนลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะ เผื่อมีโชคมีลาภ ทุกๆคนคะทราบไหมคะเลขตัวนี้แอดมินได้เดินทางไปวัดป่าแห่งหนึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณ 10 กิโลเมตร เลขเหมือนกันเลยค่ะ จากหลวงพ่อวัดป่าแห่งนั้นที่เล่าให้กับแอดมินฟังค่ะ ส่วนรายละเอียดของตัวเลขณวัดป่าแห่งนั้นจะอยู่ในคลิปถัดไปนะคะ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ท้ายสุดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินสุขภาพ โชคดีค่ะ